วันนี้นะคะเราอยู่ที่แปลงผักของนายเครือจีนแสค่ะ ท่านเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ในสาขาผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชนะคะค่ะ โดยวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาหาวิธีในการที่จะ ช่วยกันกำจัดหอยชนิดนี้นะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ โดยนำมาให้เกิดประโยชน์กับสวนผักของเราด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันนะคะ ว่าทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีจะพาทุกท่าน พานำหอยตัวเนี้ยไปทำอะไรกันค่ะ ตามกันมาได้เลยค่ะ พี่เครือคะแล้วเรามีวัตถุดิบหรือว่าขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะพี่เครือสำหรับน้ำหมักหอยเนี่ย
อันดับแรกต้องเก็บหอยก่อน
หอยนะคะ
หอย วัตถุดิบคือหนึ่งก็คือหอย
ค่ะ
มีหอยมีกากน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็เชื้อพอดสอง
ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้คือถังหมัก
ถังหมัก
ตรงนั้น
แล้วเรามีขั้นตอนการทำยังไงคะ
ขั้นตอนคือทุ
ทุบ
บหอย จะนั่งทุบยืนทุบอะไรก็คือทุบแต่ถ้าง่ายสุดก็คือ
แต่ที่
ใช้ยืนแล้วใช้จอบหรืออะไรกระแทกให้มันแตกในกระสอบปุ๋ย
แต่หอยใช่แต่หอยของพี่เครือจะต้องใส่ถุงปุ๋ยก่อนแล้วก็ทุบ
ใช่เพื่อกันกระเด็น
ค่ะ
กันกระเด็นก็ทุบ เรามั่นใจว่าแหลกพอสมควรแล้ว ก็เอาหอยมาเทใส่ไอ้ภาชนะกระมังหรืออะไรก็ได้ที่กระบะปูนแล้วก็นะเทใส่แล้วก็
กระมังก็ได้ คลุกกับกากน้ำตาล
กากน้ำตาลแต่กากน้ำตาลเนี่ยพอเทหอยเสร็จเอากากน้ำตาลเทลงไปก็คลุกคลุกคลุก
ค่ะ
แต่เชื้อพอดอสองก็คือก่อนแรกต้องเตรียมก่อนนะเตรียมเอาพอดอสองละลายกับน้ำไว้ก่อนส่วนหนึ่งน้ำสัก2
ค่ะ
ลิตรพอดอสัก2 ซอง
ค่ะ
ก็ละลายพอละลายเสร็จแล้วก็ พักไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอเราคลุกหอยจนกากน้ำตาลจนเข้ากันดีแล้วเอา เทใส่ถัง
ค่ะถังหมัก
หมักในภาชนะหมักพอเทเสร็จแล้ว เทตามด้วย
พอดอสอง
พอดอสอง
แล้วก็คน
แล้วก็คนคนเบาๆจะใช้จอบคนหรือใช้ไม้คนได้คนเบาๆเพื่อให้มันเข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนขึ้นไปก็เอามาใช้ได้
ค่ะ ก็เป็นขั้นตอนการทำง่ายๆเนาะพี่เครือ
ใช่ตอนนั้น
ก็คือให้เราใช้ให้เราหมักไว้ตั้งแต่1 เดือนถึง 3 เดือนหรือว่าจะเป็นปีก็ได้
1 เดือน 3 เดือนหรือมากกว่านั้นก็ได้เป็นปีก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ที่พี่เครือแนะนำก็คือ วิธีการนำไปใช้ค่ะพี่เครือเราจะ แนะนำให้เกษตรกรใช้ยังไงคะ
นำไปใช้เหรอวิธีการนำไปใช้ก็คือ จริงๆสัดส่วนนี้ก็ เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าทำไปศึกษาไปทดสอบไปคือ
ค่ะ
อยู่ที่ช่วงเหมาะสมที่สุดก็คือ4 ช้อนแกง
ค่ะ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
เอาใช้ลดลงไปในไม่ว่าในกระถางผักในพืชในได้
รด ดิน
อย่าเน้นลดไปทั้งใบถ้าลดทั้งใบปั๊บต้องรดน้ำตามด้วยเหตุที่ว่ามันจะมีสารมีกรดของมันอะทำให้ใบพืชไหม้ได้
อ่า อืม
แล้วก็คือเน้นที่ลงดินไม่เหมาะสมในการเอาไปฉีดพ่น
อ่า อ่าคืออันนี้เราแนะนำให้ราดลงดินจะดีที่สุด
ใช่ให้ราดลงดินดีที่สุด
ค่ะ
แล้ว กากหอยเปลือกของมันนะที่ว่าเราเอาน้ำไปใช้แล้วเนี่ยเอามาลงแปลงผัก
อ่าใช่ใช่
พรวนคลุกไปได้เลย
ได้เลย อ๋อเพราะว่าในเปลือกหอยเขาจะมีพวกแคลเซียมค่ะ
ใช่มันมีแคลเซียมอะไรพวกนั้น ประมาณนั้น